หัวหน้าคาหนูขอลางงานได้ไหมคะเป็นอะไรหรอหนูไม่สบายก็เลยจะไปหาหมอคะ่ะอ๋อได้ได้ไดแล้วจะลาวันไหนอะพรุ่งนี้คะ่ะจะลากี่วันหรอจะลาสองวันคะ่ะโอเคเอาใบรับรองแพทย์มาด้วยนะถ้าไม่เอาใบรับรองแพทย์มาก็ไม่ได้ค่าเลยนะคะ่ะเข้าใจคะ่ะโอเคเซ็นชื่อได้เลยคะ่ะ เรียบร้อยค่ะไปทำงานต่อได้เลยนะค่ะหัวหน้าขาหนูขอลาง,งานได้ไหมคะหัวหน้าขาหนูขอลา,ง,ง,า,า,า,อลาง,งานได้ไหมคะหัวหน้าขาหนูขอลางานได้ไหมคะหัวหน้าขาหัวหน้าสุาาราก้องสองกูงพิละ่ะ หัวหน้าขาสัวดเก้าสองเชอลุนเนาะหนูสัวตะมีกู้กูตะมีรูปอย่าละเนาะขอลางานได้ไหมคะขอสัวตองแข็งเนี่ยเนาะตะคู่เต้าแข็งเนี่ยขมาตรงเนี่ยลางานลาสุรอะไรคุยอยู่ไหนงานสัวดอลุลางานสัวดอลุคุยอยู่เหนเนาะได้หมาย่าลาเนาะหัวหน้าขาหนูขอลางานได้ไหมคะเก้าสองเช่ตะมีอลุคุยอยู่รอยยามละอลุนเนาะเป็นอะไรหรอ เป็นอะไรหรอเป็นอะไรหรอเป็นเพีเตอะไรบาเลยเป็นอะไรหรอปาเพ็ดาเลบาเพี้เยลเลยดูดูไปนเนาะหนูไม่สบายก็เลยจะไปหาหมอค่ะหนูไม่สบายก็เลยจะไปหาหมอค่ะ หนูไม่สบายก็เลยจะไปหาหมอค่ะหนูตะมีไม่สบายนี่มากองบุก็เลยสว่าเอ่อดาจ้าวเนาะจะไปหาหมอสอเซียงวิ่งตวเปะมะลุจะไปตวาม่ตวามะลุหาหมอสอเซียงวิ่งตวเปะอ่ะเนาะจะไปหาหมอเซียววิ่งตวเปะมะลุปะเนาะหนูไม่สบายก็เลยจะไปหาหมอค่ะเนาะตะมีนี่มากองลุเซียววิ่งตวเปะมะลุชี้อ่ะลุเนาะ อ๋อได้ได้อ๋อได้ได้อ๋อสอออนนาได้ได้สอยาดเลยยาเลยอ่ะดิเนี่ยมาตะลงได้ียบยอดินได้สวยเลยอ๋อได้อาลุลยาดเลอ๋อยาดเลยอาลุเนาะใช่แล้วจะลาวันไหนอ่ะแล้วจะลาวันไหนอ่ะแล้วจะลาวันไหนอ่ะเนาะแล้วด่านเนยจะลาส่อคุยอยู่เมวันไหนสอเบนี่เลย เนาะแล้วจะลาวันไหนอ่ะบอเนาะาดานเนบนน่คุอย,ยอยู่มาแล้วเนาะพรุ่งนะี้ค่ะพรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้มันแนเพข็งปะจะลากี่วันหรอจะลากี่วันหรอจะลากี่วันหรอจะลาสุดาคุอยอยู่เม่นเนาะ กี่วันสอบเป็นในเยี่ยเลยเนาะจะลากี่วันหลอเป็นในเยีย่คุยอยู่มาเลยเนาะหลอสองมีในสกัลุลาปอนเนาะจะลาสองวันจะลาสองวันค่ะจะลาสองวันค่ะเนาะนะในเยีย่คุยอยู่ไหมจะลาสองคุยอยู่ไหม สองวันส่นในเย่ปเนาะอันนี้เนี่ยมาจะดูกะตรงเย่คุยอยู่แม่หรือเย่คุยอยู่แม่ซาตเวซาทับร์วิทยาตัวลุยใหญ่เดจลาสามวันจะลาสี่วันซาตเวบปอนะซาทับร์วิทยาตัวลุยใหญ่เนนะาะค่ะโอเคเอาใบารับรองแพทย์มาด้วยนะโอเคเอาใบารับรองแพทย์มาด้วยนะโอเคเอาใบรับรองแพทย์มาด้วยนะโอเคโอเคปอนะ เอาอยู่แหใบรับลองแพ้สัวเซียววินทอกขันษาเซียววินซี้ซาแยวกูป่ะเนาะเซียววินทอกขันษากูป่ะตาเอาใบรับลองแพ้สัวเซียววินทอกขันษาอยู่ล่ะอ่ะเนาะมาด้วยนะสัวอยู่ล่ะอုံးเนาะอ่ะเนาะโอเคเอาใบรับลองแพ้มาด้วยนะโอเคเซียววินซี้ซาแยวกูล่ะอုံးเนาะเซียววินทอกขันษาอยู่ล่ะอုံးอ่ะเนาะถ้าไม่เอาใบรับลองแพ้มาก็ไม่ได้ค่าเลยนะถ้าไม oh ่เอาใบรับลองแพ้มาก็ ไม่ได้ค่าเหลน,นะถ้าไม่เอาใบรับรองแพทย์มาก็ไม่ได้ค่าเหลน,นะถ้าเ,เกยยุยตะเกลุไม่เอามาอยูบ่บุไปรับรองแพทย์สอสอเซลวิทยท่ขอขแคนสาเนาะมาก็สอนมาอยู่ลายีเนาะไม่ได้สอนมายากบุไม่ได้สอนมายาบุค่าแรงสอสเล่กอาคากุบยาดเนาะ ถ้าไม่เอาใบรับรองแพทย์มาก็ไม่ได้ค่าเลยนะแต่แกโลกสียาวเอซีสายอยู่เท่าขันซามิอยู่หลายหลัวขาไม่ยาวอะลุ่มอยูนะ่เนาะค่ะค่ะค่ะโซะเฮาแกเฮาแกเชื่ออะลุ่เนาะเข้าใจค่ะเข้าใจค่ะเข้าใจน้าเลยเข้าใจค่ะน้าเลยบาริชิอะลุ่มเนะาะค่ะโอเคเซ็นชื่อได้เลรอโอเคเซ็นชื่อได้เลย โอเคเซ็นชื่อได้เลยโอเคจ้ะโอเคปอนเนาะเซ็นชื่อเซ็นชื่อสวาและมาทูดะได้เลยยาบีโอเคเซ็นชื่อได้เลยโอเคแล้วมาถูโรยาบีอะไรเนาะค่ะค่ะโอเคบะเรียบร้อยค่ะเรียบร้อยเรียบร้อยค่ะเรียบร้อยค่ะเรียบร้อยสวนปีบาบี ตะคู้ๆโล่งๆปี๊ดทวบิอะลุปုံแซมมิบยอได้คามาต้องเนเลี่ยมร้อยค่ะเรียบร้อยค่ะปี้บาบิชิ้อะลุเนาะทาไปทํางานต่อได้เลยไปทํางานต่อได้เลยนะไปทํางานต่อได้เลยนะไปทํางานอะลูกตัวลุเตต่อสอแซ่บพี่တော့ได้เลยย่าบิไปทํางานต่อได้เลยนะสออะลูกแซ่บพี่ตัวโล่งๆย่าบิอะลูกตัวลุๆย่าบิถูกถูกเป้เนาะนะ カー。カー<貨>、ほけば、ね